สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทรายก็อยู่ที่ร้าน The Pizza ใช่ปะวะ เออ The Pizza Company ค่ะ ก็ซัดพิซซ่าอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ตามสัญญานะ จะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝันอะไรนะ ก็ฝันว่านั่งกินข้าวอยู่ที่วัดอะแล้วเป็นถาดกลมๆสามถาดนะคะ ซึ่งกับข้าวมันไม่หมด แบบว่าพอเราตักไปแล้วมันกับข้าวมันผุดมาเรื่อยๆ ไม่มีวันหมด เสียงเพลงมันดังมาก ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า กับแม่ เราต่อ อ่ะก็พอตักกับข้าวแล้วมันไม่มีวันหมด แล้วจำได้ว่าเหมือนมีผู้ชายนั่งอยู่ตรงหน้าเราสามคนเหมือนนั่งกินด้วยกันอะไรประมาณนั้นอะเออ แล้วก็ เออเราก็แบบเฮ้ยพี่ เอ้ยอ๋อ เราก็ทำท่าเหมือนว่าเอออิ่มแล้วจะกลับแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าเอ้ยจำไม่ได้อ่ะ <laughs> ประมาณว่าเออมันเหมือนมันไม่มีวันหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่าเนี่ยของเหลือเหลือเป็นเดือนแล้วเนี่ยไม่หมดสักทีอะไรเงี้ยเฮ้ยใครโทรมาแบบหนึ่งไม่ใช่ข้อความ ก็เออเราก็แบบเฮ้ยเหลือเป็นเดือนแล้วยังไงเขาบอกว่ามันเหมือนมันผุดมาเรื่อยๆไม่มีวันหมดแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยแล้วทำไงอ่ะพี่งั้นเอางี้ไหมเราก็เลยบอกว่าเออเอางี้ไหมงั้นลองคว่ำคว่ำถาดดูเออมันไม่มีวันหมดใช่ไหมลองเทเลยคว่ำจะเกิดอะไรขึ้นเออก็ปรากฏว่าพอทรายก็เลยเอาไปเทเทตรงตรงพื้นดินตรงตรงนั้นแหละใกล้ๆตรงนั้นอ่ะเออก็เทออกมาแต่กลับกลายเป็นว่าไม่เป็นกับข้าวนะคะเทออกมาว่าเป็นข้าวสวยอ่ะข้าวสุกอ่ะเยอะมากสูงแบบเทออกมาก็เคาะออกมาแบบไม่หมดสักทีจนจนเคาะออกมาจนหมดเท่าความสูงเท่าจอมปลวกประมาณหนึ่งอ่ะประมาณประมาณเมตรไม่ถึงห้าสิบเซนอ่ะประมาณนะคะแล้วก็ทีนี้ทรายก็เหมือนว่าฝันว่าตัวเองแบบเหมือนขึ้นรถปิดประตูปั้งแบบเหมือนจะกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทันใดนั้นเองก็เป็นศาลอะคือเหมือนข้าวอะยุบลงไปแล้วศาลสีขาวๆอะค่ะเป็นศาลขึ้นมาเลยอะเออแล้วศาลเปิดประตูด้วยแล้วก็มีไฟวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งด้วยคือคือเราก็แบบเอ้ยเลยรีบลงจากรถแล้วก็รีบไปขอขมาศาลนั้นนะคะว่าแบบเออถ้าเราทำอะไรผิดไปก็ขอขมาด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็พี่ๆสามคนตรงนั้นก็ก็ขอขมาด้วยนะเออเราก็ตื่นก็เป็นความฝันที่แปลกดีนะคะถ้าเกิดใครรู้ว่าฝันแบบนี้หมายถึงอะไรนะคะหรือตีเป็นเลขได้ก็มาบอกนะแต่ใจว่าไอ้ถาดสามถาดนั้นต้องเลขสามแน่ๆแล้วก็ศาลพระภูมิมันเลขอะไรนะแม่ถ้าเป็นถ้าฝันเห็นศาลพระภูมิเออแต่ลืมบอกไอ้ไอ้ศาลที่มันศาลที่มันงอกออกมาตรงนั้นอะตรงข้างๆคือตรงที่เราเทข้าวศาลงอกขึ้นมาใช่ไหมแล้วไอ้ตรงข้างๆนั้นมันมีศาลอยู่เดิมอยู่แล้วศาลหนึ่งเป็นศาลเหมือนศาลพระภูมิเจ้าที่อะแต่อันที่งอกออกมาคล้ายๆศาลพระภูมิเจ้าที่แต่มันเป็นสีขาวอะเออก็ไม่รู้ไปตีเลขเอานะคะถ้าเกิดใครทำนายได้ก็เม้นมาบอกด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายแม่บ๊ายบาย